กุศลธรรมาอกุศลธรรมามีหนูคนหนึ่งถามผมว่า ถ้าสวดกุศลธรรมาอกุศลธรรมาเนี่ย ไม่ต้องไปศาลาพันห้องใช่ไหม มีคนถามผมอยู่ในไลฟ์สดนี่แหละ ถามว่าถ้าสวดกุศลธรรมา อกุศลธรรมาหรือสวดพระอภิธรรมนั่นแหละไม่ต้องไปศาลาพันห้องใช่ไหม ก็ต้องถามว่า รู้จักศาลาพันห้องไหมว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมครับ ศาลาพันห้องผมเอาภาพมาตั้งไว้เนี่ยเหมือนกับพระมาลัยกำลังนั่งอยู่มันเป็นบัลลังก์ตัดสินคดี เป็นบัลลังก์กรรมเขาเรียกว่าเป็นศาลาที่พูดเรื่องกรรม ซึ่งไม่ได้บอกว่าเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วเรียกว่ากรรมเฉยๆการกระทำเฉยๆ การกระทำก็จะมี ในสามลักษณะ คือการกระทำที่เป็นดีการกระทำที่เป็นชั่วและการกระทำที่เป็นกลางระหว่างดีกับชั่วคืออยู่เฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย แปลว่ากุศลธรรมะอกุศลธรรมะและอภยากตาธรรมะไม่พูดถึงกายกรรม 100% แต่พูดถึงกรรมบท 100% กายกรรมคือการกระทำทางกาย แต่คำว่ากรรมบทหมายถึงการกระทำทางกายวาจาและใจ แปลว่าที่ศาลาพันห้องนี้พูดถึงกรรมบท ไม่ใช่กายอย่างเดียววาจาอย่างเดียวหรือใจอย่างเดียว ฉะนั้นศาลาพันห้องคือห้องที่พูดถึงบริบทของกรรม โดยจำแนกออกเป็นสามส่วน ก็คือทางสามแพร่งนะอาจารย์ สีดำสีขาวและสีเทา ฉะนั้นถ้าจะพูดถึงทางสามแพร่งก็ต้องพูดถึงศาลาพันห้อง มีคำถามว่าศาลาพันห้องเป็นลักษณะยังไง เป็นเหมือนบัลลังก์ศาลหรือเปล่าไม่ ถ้าเหมือนบัลลังก์ศาลที่เขาตัดสินคดีความเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่านู่นเลย นรก แต่ถ้าเกิดยังไม่บอกว่าเป็นนรกเนี่ย นะไม่บอกว่าเป็นอบายภูมิจะอยู่ที่ศาลาพันห้อง โลกหลังความตายโลกวิญญาณจะแบ่งออกเป็นสามส่วนหลักๆเลือกหลักที่หนึ่งโลกมนุษย์ เอ้าทำไมอยู่บนโลกมนุษย์เขาเรียกว่าโลกวิญญาณแปลว่าคนกับผีอยู่ด้วยกันสิกัน หมามันถึงหอนอยู่นั่นไง สอง โลกมิติ โลกมิติหมายถึงตัวเชื่อมระหว่างทุกโลกเลย เราเรียกว่าศาลาพันห้อง สรุปแล้วนรกก็เป็นภพภูมินะครับ แต่ศาลาพันห้องเป็น center นะครับถ้าคุณจะไปที่ไหนคุณก็ต้องไปที่นี่ก่อนนะ ผมทำความเข้าใจให้เห็นภาพนะครับว่าศาลาพันห้องอ่ะมันเป็น center มันเป็นก่อนที่จะไปไหนคุณก็ต้องมันเป็นชุมทางนะครับ
นึกออกอยู่
ชุมทางคุณจะขึ้นเหนือคุณต้องไปชุมทางใช่ศาลาพันห้องก็คือชุมทางนะครับ แปลว่ายังไม่บอกว่าดีหรือชั่ว แต่บอกว่าพอถึงปั๊บคุณก็ต้องรู้สิคุณไปยังไงมายังไง ฉะนั้นแปลว่าผู้ที่ไปศาลาพันห้องต้องเป็นผู้ที่ถึงคราวตายเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าอุบัติเหตุตกหล่นไปไม่มีร่างกายแล้วไปอยู่ศาลาพันห้องฉะนั้นเรื่องเล่าศาลาพันห้องเลยไม่มี เพราะคนที่ไปศาลาพันห้องก็ไปเลยไงไปไม่กลับ 100% เอาแล้วเกิดพวกที่ไม่มีร่างกายอยู่ในโลงนี่หรือที่คุณเอาตาลปัตรมาตั้งไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีเนี่ยไอเนี่ย คืออะไร มันก็ต้องอยู่ที่ว่าไอ้คนคนนั้นน่ะมันไปถึงศาลาพันห้องไหม ดวงวิญญาณคนนั้น ถ้าไปถึงมันไม่กลับแน่นอน แต่ถ้ามันไม่ได้ไปล่ะ มันตกหล่นอยู่กับปะปนอยู่กับมนุษย์อ่ะเรียกว่าผีหรือโลกวิญญาณสรุปแล้วโลกวิญญาณก็คือโลกมนุษย์นี่เอง อยู่ด้วยกันนี่แหละ ไม่ใช่เรื่องลึกลับ นะครับ แต่นี่ถามว่าเมื่อไปถึงศาลาพันห้อง การสวดอภิธรรมเนี่ยเราต้องไปที่ศาลาพันห้องได้เราจะไม่ต้องไปที่ศาลาพันห้องใช่ไหมบอกจะสวดหรือไม่สวดก็ต้องไปเพราะมันเป็น center มันเป็นชุมทาง ศาลาพันห้องคือที่ที่จะทำให้คุณมีที่เกิด ถ้าคุณไม่ถึงศาลาพันห้องแปลว่าคุณตกหล่นเป็นโลกอยู่ในโลกวิญญาณ ถามว่าอะไรกินยังไงก็แล้วแต่จะคิดอ่ะ นึกไม่ออกก็ดูหมาแมวไปหาของกินก็ได้ถ้านึกไม่ออกจริงๆก็ แต่ขอบอกให้รู้ไว้ก่อนวิญญาณเร่ร่อนแย่กว่านั้น แย่กว่านั้นนะครับ รู้ไหมเพราะอะไร ของที่ไม่มีมันไม่มีของบาปบุญเนี่ยบาปบุญคุณโทษมันเป็นของใครของมันจริงๆมันไปป้ายสีกันไม่ได้หรอกไปยัดเยียดให้กันไม่ได้หรอกถ้าอาจารย์ไม่เคยทำก็ได้ดูเขากินแหละครับ ถึงจะยื่นให้ท่านอาจารย์เขากินไม่ได้หรอกครับมันไม่ใช่ของท่านนี่ไง บุญนี่มันบ่แม่นไม้พายหีบ ไม่หีบเห็นไหมฮะไม่หีบ มันสิพ่อจะมาแบ่งปันกันได้ บุญนี่เป็นของไผของมัน ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้ คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องผู้นั่นที่บ่กินดอก บ่มันกินของเจ้าของผู้อื่นอิ่มนั่นบุญนี่มันบ่แม่นไม้พายหีบ ฉะนั้นถ้าเกิดท่านเป็นผู้ที่ไม่สนใจด้อยค่าตลอดท่านอดอยากแน่นอนเล่ร่อนแน่นอนผีเล่ร่อนนะครับ อยากรู้ว่าผีเร่ร่อนเป็นยังไง ดูหมาจรจัดแล้วกัน แต่ขอโทษนะครับ หมาแมวจรจัดเหล่านี้ คนโยนข้าวไปมันก็ได้กิน มันหากินหาเก็บเศษได้ แต่ถ้าเป็นผีเร่ร่อนแย่กว่านั้นอีกนะครับ เพราะอะไร เพราะมันเอาให้กันไม่ได้ ได้เห็นนะครับ แต่ไม่ได้กินนะครับ จะได้กินบ้างไหม ได้ ถ้าได้รับการกรวดน้ำฝากแม่ธรณีไปให้ ที่เรียกว่าสาธารณะ บุญ บุญนี่บ่แม่นไม้พายหีบ แต่ว่ากุศล กุศลนี่คือผลของบุญ บัดทีนี้ แยกบุญกับกุศลไม่ออก แต่รู้จักพระนิพพานแปลกไหมครับ